สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของ ทางด้านคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าน่ายินดีมากๆเลยนะคะที่ได้มีการอัปเดตแล้วก็ได้มีการออกมาพูดถึงกันนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันนะคะก็ถือได้ว่าแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการสนับสนุนนะคะแล้วก็ต่างพูดถึงกันเนี่ยเยอะมากๆเลยโดยอย่างที่เราก็ทราบกันดีนะคะว่าเรื่องราวที่ผ่านมาสำหรับวงการหมอลำเองนะคะก็ทำเอาแบบว่าแฟนๆหลายๆคนก็ต่างชื่นมื่นนะคะกับบรรยากาศงานแต่งงานนะคะของทางด้านอาบอยศิริชัยแล้วก็พี่แอนอรดีนั่นเองนะคะซึ่งทั้งคู่ก็ถือได้ว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากๆจากคู่ที่แฟนๆเนี่ยนะคะก็ต่างจิ้นกันแล้วก็ชื่นชอบในความน่ารักของทั้งคู่จนกลายมาเป็นคู่จริงนะคะมาเป็นแฟนกันจนกระทั่งถึงวันที่ทั้งคู่เนี่ยได้แต่งงานกันนั่นเองนะคะก็ทำเอาหลายๆคนก็ต่างปลาบปลื้มนะคะแล้วก็ดีใจกับทั้งคู่เนี่ยมากๆเลย แล้วก็นอกจากนั้นเองนะคะสำหรับอีกเรื่องราวนะคะของทางด้านคณะหมอลำเสียงวิหคก็คือครั้งนี้เนี่ยแม้ว่าทางด้านคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยจะคิวงานแน่นมากๆเลยนะคะแต่ว่าครั้งนี้นะคะทางด้านบอสนุแล้วก็บอสนกเองนะคะก็ไม่พลาดนะคะที่จะไปร่วมงานแม้ว่าจะมีงานที่แน่นมากๆแต่ว่าก็หาโอกาสนะคะไปร่วมงานเพราะว่าอยากจะไปแสดงความยินดีนะคะกับทางด้านพี่บอยศิริชัยแล้วก็แอนอรดีนั่นเองนะคะซึ่งครั้งนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นบรรยากาศเซอร์ไพรส์แฟนๆในงานรวมทั้งเซอร์ไพรส์ทั้งด้านทางด้านพี่บอยศิริชัยแล้วก็พี่แอนอรดีด้วยเพราะว่าหลายๆคนก็ทราบกันดีว่าตอนนี้เนี่ยพี่ๆในวงการหมอลำแต่ละคนเนี่ยก็คือต่างแบบว่ายุ่งแล้วก็คิวงานแน่นมากๆแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็ต่างหาเวลานะคะไปร่วมแสดงความยินดีนั่นเอง โดยในครั้งนี้นะคะก็ถือได้ว่าบอสนุแล้วก็บอสนกก็ได้ไปเซอร์ไพรส์นะคะที่งานเราเนี่ยก็ได้เห็นกันนะคะก็ถือได้ว่าเป็นงานที่แบบว่าบรรยากาศดีมากๆยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นน่ารักนะคะแล้วก็ถ้าพูดถึงมิตรภาพแล้วสำหรับพี่บอยศิริชัยนะคะกับทางด้านนกพงศกรเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นพี่ชายน้องชายนะคะที่เคยอยู่วงเดียวกันนั่นก็คือระเบียบวาทศิลป์นั่นเองทั้งคู่ก็ถือได้ว่าน่ารักแล้วก็สนิทกันมากๆเป็นพี่ชายนะคะที่คอยให้คำปรึกษาเนี่ยมาโดยตลอด แล้วก็สำหรับทางด้านพี่แอนอรดีเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นนางเอกคนแรกของวงหมอลำเสียงวิหคเลยก็ว่าได้ที่ถือได้ว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะทั้งคู่เองทั้งบอสนกนะคะแล้วก็พี่แอนอรดีก็ถือได้ว่าเป็นคู่ที่น่ารักกันมากๆเลยหลายๆคนก็ต่างชื่นชอบนะคะแต่ว่าทีนี้เนี่ยนะคะก็เหมือนว่าทางพี่แอนอรดีเองก็ได้มีการ ลงจากวงนะคะด้วยเหตุผลส่วนตัวนั่นเองนะคะก็ทำให้ทางคณะหมอลำเสียงวิหคก็มีนางเอกคนใหม่เพิ่มเข้ามานั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าตอนนั้นเราก็ได้เห็นเป็นมิตรภาพความน่ารักแล้วหลังจากนั้นนะคะน้อยครั้งมากเลยที่เราเนี่ยจะได้เห็นทั้งคู่เนี่ยร่วมงานกันแต่ว่าครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นวันดีนะคะสำหรับงานแต่งงานของทั้งคู่สำหรับพี่บอยสิริชัยแล้วก็แอนอรดีนะคะเราก็ได้เห็นภาพที่ประทับใจแล้วก็ภาพที่หลายๆคนเนี่ยก็ต่างรอคอยอยากเห็นเหมือนกันนะคะสำหรับครั้งนี้ ก็เป็นภาพนะคะที่ทางด้านบอสนุแล้วก็บอสนกเนี่ยนะคะสวมกอดกับพี่แอนอรดีแล้วก็บอสบอยสิริชัยนั่นเอง โดยในครั้งนี้นะคะบอสนุก็ได้มีการพูดถึงความรู้สึกนะคะสำหรับทางด้านลูกสาวอย่างพี่แอนอรดีนะคะแล้วก็เพื่อนอย่างพี่บอยสิริชัยนั่นเองรวมทั้งบอสนกเองก็ได้มีการพูดถึงนะคะทางด้านแบบว่าพี่แอนอรดีที่ถือได้ว่าสนิทกันแล้วก็พี่บอยสิริชัยนะคะเราก็ได้เห็นเป็นมิตรภาพความน่ารักนะคะของทั้งคู่นั่นเองก็ถือได้ว่าเป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะที่เราเนี่ยได้เห็นพี่น้องในวงการหมอลำมาร่วมยินดีรวมทั้งก็เป็นภาพที่แบบว่าหลายๆคนก็ต่างรอคอยนะคะสำหรับนางเอกคนแรกของทางวงหมอลำเสียงวิหคเลยก็ว่าได้แล้วก็มิตรภาพนะคะที่มีให้กันนั่นเองและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ